สวัสดีค่ะพบกับแม่หมอโซเฟียไพ่พยากรณ์กันอีกครั้งนะคะ เอาละคลิปนี้นะเราจะมาใน topic ที่ว่า เขาหวงเราจริงๆ หรือว่าเขาแกล้งหวง เออ เนาะบางครั้งนะ บางคนก็รักจริงๆ หรือแกล้งทำเป็นรักนะ ตอนนี้เรามาดูในเคสที่ว่าเขาทำเป็นหวงคุณอะหวงนู่นหวงนี่หวงนั่น แต่จริงๆแล้วเขาหวงจริงๆจากใจหรือว่าแค่แกล้งหวงทำให้คุณสบายใจเท่านั้นอ่ะเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะตรงกับใคร หากใครอยากดูดวงส่วนตัวกับแม่พิมพ์เพื่อนๆที่บ้านเขียว หรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ อ่ะ ขอล้างไพ่สักครู่นะจ๊ะ อีกไพ่สักครู่โชว์ให้เห็นก็สับไพ่ <laughs> ฉันสับไพ่ค่ะฉันสับไพ่มาดูกันนะคะว่าเขาหวงคุณหรือแกล้งหวง อ่าก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ พลังงานของคุณเป็นอย่างไร พลังงานของคุณเป็นอย่างไรคะ อ่ะมา Four of Wands ค่ะ The Death ค่ะ The Hierophant ค่ะ อ่ะ หลายคนอาจจะเป็นแบบมีครอบครัวแล้วนะคะ หรือว่าเออมีคอมมิชเมนต์ร่วมกันแล้ว หรือคบกันแล้ว หรืออยู่ร่วมกันแล้วนะคะ มันเป็นช่วงของช่วงที่ผ่านมา มันเป็นช่วงของการที่คุณกับเขาอะช่วยกันก้าวข้ามผ่าน อะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ดี ช่วยกันก้าวข้ามผ่านอะไรก็แล้วแต่ที่ที่มันย่ำแย่นะคะ มันกำลังก้าวข้ามผ่าน แล้วคุณรู้สึกว่าคนคนนี้มันรู้สึกว่าเรามีพันธสัญญาอะไรกับเขาหรือเปล่า เราเรามีความผูกพันอะไรกับเขาหรือเปล่า สิ่งที่คุณรู้สึกนะ คุณรู้สึกว่าแบบ อืม เหมือนเรามีพันธะอะไรสัญญา พันธะสัญญาอะไรต่อกันนะ หรือว่าตอนนี้คุณกับเขาอาจจะมีพันธสัญญาอะไรต่อกันก็ได้นะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะมีระเบียบวินัยนะคะ เป็นคนที่แบบตรงไปตรงมา คือขาวก็ขาวดำก็ดำ อ่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ อาจจะออกแนวแบบหัวโบราณนิดๆด้วยนะคะ นะ พลังงานที่เห็นนะคะ จะมีธาตุไฟธาตุดินจ้า อ่ะ ต่อไปค่ะ ว้าว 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 ไพ่หลุดมือ ต่อไปนะคะ ขอดูพลังงานของเขาสักนิดหนึ่ง พลังงานของเขาเป็นอย่างไร พลังงานของเขาเป็นอย่างไรกันคะ พลังงานของเขาเป็นอย่างไรคะ Eight of Wands ค่ะ Queen of Swords ค่ะ และ Justice เขาได้เริ่มต้นกับคุณนะเขาได้เริ่มต้นแบบมี passion กับคุณมากๆเลยนะ แล้วบอกได้เลยว่าเขาอะคนเนี้ยเขาอาจจะเป็นคนที่มีอีโก้ในตัวค่อนข้างสูงเลยนะ เป็นคนที่มีอีโก้ในตัวค่อนข้างสูง แล้วก็ บางครั้งอะไม่ค่อยพูดอะไรออกมาจากใจสักเท่าไหร่ คือแบบถามรักไหมก็ ไม่รู้สิ อะไรคิดถึงไหม ก็ไม่รู้สินะ อะไรประมาณเนี้ย คือแบบ ไม่ค่อยอ่ะ ไม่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 ค่อยบอกบอกความจริงอ่ะ ไม่รู้ว่าจะยังไงนะ อีโก้หนักหนาอะไรขนาดนั้นนะ แต่เขาอ่ะ เขามองเรื่องความรักของความแบบความยุติธรรมในเรื่องความรักของความรู้สึก เออ ถ้าเขาให้คุณไปเท่าไหร่ เขาก็ต้องการได้กลับมาเท่านั้น ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็มองอีกมุมนึงเขาอาจจะตัดสินใจแล้ว เขาตัดสินใจแล้วว่า เออ เฮ้ย เนี่ยแหละ ปักหมุดละ คนนี้แหละ คนนี้แหละ คนที่ฉันจะใช้ชีวิตด้วย คนคนนี้แหละที่ฉันจะ ร่วมหัวจมท้ายด้วยนะคะ สิ่งที่เขาคิดนะคะ พลังงานที่เห็นนะจะมีธาตุไฟธาตุลมค่ะ อ่ะ มาดู สิ่งที่เขาห่วงคุณอ่ะ เขาห่วงคุณเนี่ย เขาห่วงจริง หรือแกล้งห่วงคะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไพ่หลุดมือ ช่วงนี้เหมือนมือไม่มีแรง อ่ะ ว้าว Six of Wands ค่ะ King of Cups ค่ะ Lover Four of Pentacles Four of Cups ค่ะ หวงจริงค่ะ หวงจริง ถึงแม้จะไม่ค่อยได้แสดงออก หรือจะไม่ค่อยได้พูดว่าว่าหวงนู่นนี่นั่น แต่มันมีพฤติกรรมบางอย่าง หรือว่าบางคนอาจจะพูดตรงๆเลยนะ เขาอาจจะพูดตรงๆว่าเออเฮ้ยหวงนะ อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแสดงอาการหึงหวงขึ้นมา เขาต้องการที่จะเอาชนะคุณอะเต็มร้อย เขาอยากจะไปอยู่ในหัวใจของคุณอะแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ไม่อยากให้คุณแบ่งปันความรักให้ใคร ไม่อยากให้คุณแบ่งปันความรู้สึกดีๆแบบเนี้ยให้กับใคร ค่อนข้างที่จะหวงคุณมากเลย ไพ่ใบนี้ชัดเจนมาก เป็นไพ่ของการหวงนะ หวงมาก เขาจะไม่พอใจเลยเมื่อใครเข้ามาใกล้ หรือว่าคุณพูดถึงใคร หรือว่ารู้สึกให้ความสำคัญกับใครออกนอกหน้า เขาจะไม่ชอบเลย นะ จะออกแนวขี้อิจฉาด้วยซ้ำนะ เขาอาจจะไม่ได้แสดงออกหรอกว่าเขาขี้อิจฉา แต่ว่าลึกๆนิสัยเขาแบบ เขาอิจฉา เขาอิจฉาที่แบบ เอ้ย สิ่งเนี้ย ฉันยังไม่ได้ทำกับเธอเลย เธอไปทำคนอื่นไหม อะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย คือแบบ ค่อนข้างที่จะอิจฉาใครก็แล้วแต่ที่เข้าใกล้คุณแล้วดูเหมือนว่ามัน มัน มันจะแบบ special หรือว่ารู้สึกว่า เฮ้ย คนคนนั้นอะชอบคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หวงค่ะ สรุปแล้วเขาหวงคุณจริงๆค่ะ เอาล่ะ เป็นอย่างไรกันบ้าง หากชอบคำทำนายนี้ก็น้อมรับกลับไปค่ะ นะคะ ที่สำคัญนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามนะคะ กดแชร์นะคะ แล้วก็ Subscribe นะคะ กดกระดิ่งให้แม่หมอด้วย ไม่ว่าจะเป็นบ้านฟ้านะคะ บ้านแดง หรือในตอนตอนนี้นะคะ ฝากกดติดตามกันนิดนึงนะคะ เพื่อที่แม่หมอจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ หรือว่า topic ดีๆออกมาให้กับทุกๆคนนะคะ เอาล่ะ วันนี้เดี๋ยวเจอกันนะคะ เจอกันเบี้ยวมาสองวันละ เบี้ยวมาสองวันละ งานค่อนข้างที่จะชุกจริงๆนะ วันอังคารหยุดปิดร้านก็คิดว่าจะได้พักก็ไม่ได้พัก คือยุ่งจริงๆนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เจอกันค่ะ ยังไงก็แล้วแต่วันนี้จะต้องได้เจอกันนะคะ ว่าเอ่อไลฟ์เนี่ยอาจจะ ประมาณห้าโมงไม่เกินห้าโมงครึ่งแหละจะโผล่มานะคะ ก็เช็คเช่นเดิมค่ะ ถ้าห้าโมงครึ่งไม่โผล่มานั่นคือไม่มาแล้ว นะคะ เอาไว้เจอกันนะคะในไลฟ์นะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้า